ค่ะพี่น้องวันนี้แม่ยายจะเฮ็ด เอาะ นะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ และนี่ก็สิมี หอมแดงใบบักกูด บักพริก แล้วก็ ตะไคร้นะคะ ผัดให้หอมจักหน่อยนะคะ มื้อนี้จะเฮ็ดเอาะ ปลาแองโชวี่นะคะหรือว่าปลาซิวขาว ฝรั่งนะแม่ยายเอิ้นเองนะคะปลาซิวขาวฝรั่งใส่ปลาซิวขาวลงไปค่ะ บ่มีปลาซิวบ่มีปลาน้อย อยากกินปลาแบบนี้ก็ไปซื้อมาจากร้านฝรั่งจะมีนะคะแต่ว่ามันนี่แม่น้อยซื้อมาจาก ร้านแขกนะคะ ขัวจักหน่อยนะคะ ขัวเครื่องให้หอมก่อนยังใส่น้ำลงไปเอาะนะคะ เอาะปลาแองโชวีใส่ผักชีลาวนะคะ น้ำมันใส่กระทะผัดพริกแกงจักหน่อย ใส่น้ำลงไปแบบนี้ มันจะไปข้นมันหลายนะคะ ให้ปลามันสุกก่อน โอ้ น่ากินมาก จะออกอาหารอีสานได้เลยนะคะ ปลาแองโชวี่ไม่แพงเนาะค่ะซื้อมาจากร้านแขกค่ะ9 ขีด 140 กว่าบาทนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะทิ้งปลาให้สุกลงไปให้มันเดือดให้มันสุกนะคะ ย้ำนะคะใส่พริกใส่น้ำมันลงไปหน่อยนึงผัดพริกแกงให้หอมพริกแกงเข้ากับซิมี่พริกแห้งหอมแดงตะไคร้ใบมะกรูดเท่านั้นนะคะ เขาก็จะใส่น้ำปลาแดกเข้าลงไปหน่อยนึงนะคะ ใส่เยอะเดี๋ยวมันเค็มเราชิมถ้าไม่พอเราก็เพิ่มได้นะคะ รอให้น้ำเดือดเดือดเดี๋ยวปลากระสุกปลาสุกไว้นะคะ สุกไว้ปลาในปลาแองโชวีตัวน้อยๆเฮ็ดเป็น เฮ็ดผสมก็ได้เฮ็ดเป็นปลาน้อยก็ได้นะคะ ผงชูรสนะคะหรือว่าผงนัวนะจ๊ะ ถ้าขาดเขาแล้วเราจะไม่อร่อยนะ เนี่ยค่ะ เราก็จะรอให้ปลาเขาสุกสักพักนึงเขาจะใส่ผักซี่ลงไปนะคะ เคี่ยวจักหน่อยพอสุซิมรสนะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวกระแซบข้าวเจ้ากระแซบนะคะเมนูนี้ ไม่ใช่ปัญหา ค่ะ ขาดปลาแดกหน่อยนึง ขอเพิ่มปลาแดกนิดนึง บ่คาวนะคะ แม่น้อยล้างกับปลา ล้างปลากับแป้งแล้วนะคะ สิเป็นแป้งมันหรือว่าแป้งสาลี แป้งข้าวเจ้าก็ได้นะคะ ล้างคลุกๆ แล้วก็ล้างดับคาวก่อนนะ เสร็จแล้ว รอให้ปลาสุกค่ะ ถ้าน้ำจะหน่อยไป แม่น้อยก็จะเพิ่มน้ำนิดนึงนะ ให้ปลาสุกจักหน่อย เดี๋ยวเราจะใส่ผักชีลาวนะคะ สุกเราก็จะใส่ผักกาดขาวลงไปหน่อยนึงนะคะ เอาะปลาแองโชวี หรือว่าแกงอ่อมนะคะ แกงอ่อมปลาแองโชวี เอิ้นอ่อมก็ได้ เอิ้นเอาะก็ได้นะคะ การเอิ้นบ่เหมือนกัน การเฮ็ดก็บ่เหมือนกันนะคะ บางหม่อง แล้วแต่ว่าเปิงบ้านเนาะค่ะ แล้วแต่พื้นที่เขาเจ้าเอิ้นนะคะ หั่นนี่ค่ะ ผักชีลาวใส่นะคะ แต่ว่าถ้าเอาะเฮาก็สิน้ำน้อยๆ แกงอ่อมก็สิมีสองแบบ มีอ่อมน้ำอุจุ อ่อมน้ำหลายๆ ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ง่ายมาก เห็นไหม ล้างมือก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็จะเคลียร์ผัก ปลานี่บ่มีปัญหานะคะ กินได้หมดหัว หมดโต หมดก้างนะคะ ไม่ใช่ปัญหานะคะ แล้วก็จะรอผักเขายุบจักหน่อยนึงนะคะ เราก็จะกินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆ เมนูง่ายๆ บ้านๆ อีกเหมือนเดิมนะคะ เอาะน้ำหน่อยๆ จั่งสิแซ่บนะคะ ถ้าบ่ได้แกงอ่อม ถ้าแกงอ่อมเฮาสิซดน้ำ บ่ได้เฮาเอาะเอานะคะ บาดนี้พอเฮาก็สิพอ เฮาก็ใส่ข้าวคั่วลงไปจักหน่อยเพื่อความหอมนะคะ ความหอม ความเข้มข้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ แม่น้อยจะบ่ให้ผักสลบนะคะ เอาส่ำนี้ก็พอ เดี๋ยวแม่น้อยตักใส่จานให้เบิ่งนะคะ รอสักครู่ จ้า แล้วนี่ก็หน้าตาของเอาะปลาแองโชวี ใส่กับผักชีลาวแล้วก็ผักกาดนะคะ เอาะอีสาน เอาะลาวๆ นะคะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ สำหรับพี่น้องที่มักกินลาวๆ ที่ว่าอยู่ต่างประเทศนะคะ เทคนิคก็บอกแล้วนะคะ เอาปลาไปล้างกับแป้งก่อนเนาะค่ะ มันจะได้บ่คาวนะคะ เวลาแกงแล้วหอมหวนน่าดู เดี๋ยวจะกินให้เบิ่งนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว พี่น้องก็ลองเอาไปเฮ็ดลองเบิ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะใจจ้า แล้วนะ จุ๊บๆ